สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สิบอันดับแมปที่ไม่ควรเล่นในเกม Roblox ที่ online dating เล่นกันแล้วก็ คนที่ แฮ็ก เล่นกัน เนาะเดี๋ยวมาสอนเลย เออไม่สอนขอเรียกว่าอะไรนะ สิบอันดับแมปที่ไม่ควรเล่นในเกม Roblox จะเป็นยังไง ไปดูกัน แล้วก็ online dating ด้วยห้ามเล่นนะครับ ถ้าคลิปไหนผมเล่นคือผมทำเพื่อการแสดงเท่านั้น ผมไม่มีอะไรทำ บ้า แบบแรกผมจะไม่เปิดเผยชื่อนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งต้องห้ามในเกม Roblox ก็ได้เนาะ เพราะว่าคนเขาห้ามเราบอกเขาห้ามทำเนาะ ผมจะไม่เปิดเผยชื่อแล้วจะไม่เปิดเผยรูปด้วยเนาะว่ารูปหน้าปก เอ่อของ map เป็นยังไงผมจะไม่เปิดเผยเนาะ อันดับที่หนึ่งคือ map นี้เลยครับผมจะไม่เปิดเผยชื่อนะ นี่จะจะเป็นแบบแนวท่าทางแบบ แบบนี้เนาะ ต้องห้ามเลย แล้ว อันนี้คือ map ต้องห้ามในเกม Roblox ที่เขาห้ามใช้ห้ามเล่นใน map นี้ที่ผมเคยโดนเขาลากไปเล่น map ของเขาเนาะแล้วก็ ผมก็โดนเออ ผมเกือบโดนแฮ็กเนาะ เขาบอกจะได้ Robux ฟรีถึงใส่ password นะผมก็เลยไม่ใส่ เอา map แรกคือ map นี้แล้วเนาะผมไม่รู้ถึงสิบอันดับหรือเปล่า อ่ะ map ต่อไปไปดูกัน map ต่อไปคือ map นี้เลยนะครับผมไม่ได้จะต่อว่าหรือว่าจะพูดอะไรเนาะเพราะว่า ผมมันผิดกฎจริงๆเนาะเพราะว่ามันจะมีแบบเรื่อง online dating นะนี่ จะมีเรื่องของ online dating ด้วยเนาะถ้าใครแบบ เป็นท่าทางแบบกอดกันผมจะเบลอเลยเนาะ ผมจะไม่ให้โชว์ให้ดูเนาะเพราะว่าอาจเป็น คำผิดของเกม Roblox เป็นผิดของกฎ Roblox อยู่แล้วนะผมจะเบลอเนาะ แต่ถ้าแบบผู้หญิงผู้หญิงกอดกันผมจะ ไม่เบลอกว่า อืม เนาะมันจะไม่เบลอเนาะ ไอ map ที่สองเนาะเป็น map ผมจะไม่เปิดเผยชื่อแล้วหรือว่าจะไม่พูดอะไรเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นกฎของเกม Roblox ผมไม่เปิดเผยชื่อหรือใครกอดกันแล้วก็ผมจะเบลอเนาะ ในเกมนี้จะมีลิขสิทธิ์ด้วยนะแล้วผมก็จะ พอเสียงเอาไว้เนาะ ผมไม่แนะนำให้เล่นเนาะแต่ผมไม่ได้กล่าว ว่า map เนาะว่าเฮ้ย map ไม่ดี online dating ผมไม่พูดแบบนั้นเนาะก็เล่นได้เนาะ ผมถ้าใครเล่นก็เล่นไปนะนี่จะเป็นท่าทาง เนาะ บางท่านทำก็ทำออกมาไม่ดีเนาะเพราะว่ามันทำออกมาแบบกอดกันก็มีเนาะเพราะว่า เนี่ยไอ้ผู้หญิง อันนี้ท่าของเสือผู้หญิง อันนี้ท่าผู้ชายเนาะคุยกัน นี่ผมก็รู้เลย เนาะ โอเคเป็นแมปที่สองเนาะ มันเป็นแบบท่าทางต่างๆเนาะ แบบท่าทางต่างๆไปแบบที่สามไปดู แมปต่อไปคือแมปนี้เลยเนาะไม่ต้องสงสัยว่าให้เสื้อนี้กับเสื้อนี้มันเหมือนกันก็คือคือผมซื้อ ซื้อโอ้ซื้อ เอาเสนอเลย ผมซื้อจากเสื้อจากแบบนี้เนาะเพราะมันดู สวยดี แบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะเพราะจะมีแบบถ้าจะแบบเอาหัวชนกันจับมือด้วยเนาะ นั้นประมาณนี้ถ้าเราบล็อกไม่เห็นผลไม่รู้รู้สึกว่าเราเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ ผมกลัวโดนแบน ผมกลัวโดนแบนมากเลย เนาะ โอเคผมพูดแค่สามแมปก็พอนั้นผมพูดแค่สามเดี๋ยวผมไม่คิดสั้นๆนะเดี๋ยวจะมีต่อไป โอเคผมจะมาพูดเลยว่า แมปสามแบบนั้นผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นคือแมปแบบนั้นแหละที่ผมโชว์ไปโอเค มันสวยดี เนาะแต่นี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะมาเล่นได้นะผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ดุไม่ได้เตะเนาะ แล้วก็ ไอ้พวกแมปแบบคอนโดในเกม Roblox แบบมาสิบแปดบวกอะไรแบบนั้นผมจะไม่ผมจะไม่โชว์นะผมจะไม่เอา ภาพมาขึ้นแล้วก็เอาเอออะไรนะ ผมจะไม่เข้าไปเล่นเลยนะเพราะว่า อีกอย่างคือ YouTube ก็ห้ามแล้วก็ยูแล้วก็ Roblox เขาไม่ให้ทำ อยู่แล้วนะเพราะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องสิ่งไม่ดีนะผมผมก็จะไม่ทำเนาะ จะถามว่าเอ้ย พี่ห้ามผมอะผมไม่ได้ห้ามเนาะ ผมไม่ได้ห้ามไปเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยไม่เล่นก็ได้ ผมจะพูดว่ามันผิดกฎ มันไม่ผิดกฎ Roblox ขั้นสูงมากเนาะเพราะว่า Roblox เขาก็ห้ามทำอยู่แล้ว แล้วคุณมาทำอีกผมก็ ก็ไม่รู้อะ ไอ้ map แนวแบบนั้นผมไม่ค่อยแนะนำเนาะเพราะว่า มันเป็นแบบ Roblox เขาไม่ให้ทำอยู่แล้วแล้วก็ แล้วคุณก็มาทำเนาะ ผมไม่ได้ว่า map เนาะ map มันดีเขาทำออกมามันดีเนาะมันดี เขาทำแบบท่าทางมันแบบโคตรขยันอะอ่ะ ผมจะพูดเลยขยันมาก ดีเสียคือมัน online dating ไปหน่อยนะ แล้วก็จะมีพวกแบบเจ้าของ map แบบเจ้าของ map hack เนี่ยแบบจะมาเล่นกันเนาะ นี่เราจะพูดแค่นี้เลยส่วนกันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย โอเคผมจะไปละไปจริงละบาย วู้